สวัสดีค่ะแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ วันนี้น้องจ๊อบมาเก็บผักที่สวนหลาน มาเก็บผักหวานแล้วก็ช่วยอาสารดน้ำให้เขาด้วย ค่ะ
สวัสดีครับแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบครับผม
รดน้ำ
อยากอาบน้ำจังเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สวนของหลานสะใภ้หลานชาย นะเขาจะปลูกไว้ทั่วไปหมด ข้างริมรั้วก็จะเป็นผักหวาน ตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียน ทุเรียนมังคุด ละมุดลำไยมะม่วง นี่ เป็นพืชผักสวนครัวของหลานชาย
เมื่อสักครู่เนี่ยแม่บัวกับน้องจ๊อบ เก็บผัก มานี่มานี่เจ้ามานี่ มาสิมาสิมาสิ เมื่อกี้นี่คุณแม่เก็บอะไรอะ
เก็บผักหวาน
ไหนอะ
นี่ไง
นี่ปะ
ผักหวานไปแกงใส่มดแดงไข่มดแดง
เดี๋ยวน้องจ๊อบให้เดี๋ยวน้องจ๊อบให้ดูเด้อ
ไปแกงใส่ไข่มดแดง
อันนี้ครับ เอฟ ซีครับเห็น
แต่ปลาช่อนใหญ่
เห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นบ่ เห็นแล้วเนาะ อ่ะไปเดี๋ยวคุณพ่อถ่ายไป เดินไปเลยคุณแม่
พอแล้วได้เยอะแล้วค่ะ
จ้า
กินกันสองคน
เดินดีๆเด้อเจ้าเนี่ยตั้งตัวสวยๆแล้วก็ <laughs> มาส่วนลานชายกับลานสภา
นี่ค่ะต้นทุเรียนเขา
นี่ครับตูเรนมังกุดนะครับ
ทุกคนผักหวานเต็มหมดนี่แหละ เดี๋ยวนี้เขาขุดทิ้ง <coughs> เขาเบื่อแล้วเขาขุดทิ้งเขาก็เอาจากหินมาปลูก
เดี๋ยวไปดูลูกอันนั้นเลยครับผม ลูกชะดา
สะเดา ดูมะม่วง
อันนี้ครับ เอฟ ซี ครับ โหบอลูกอันยังอันนี้นี่นี่
ลูกสะเดา สะเดาที่เรากินเป็นผักนะคะ เวลาเขาออกลูกก็เป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็นี่
อ่ะ <laughs> มีมะม่วงด้วย
นี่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  นี่
มีหลังมดแดงด้วยนะ ขออนุญาตตอนมะม่วงแล้วยังจ้า
<laughs> ขออนุญาตค่ะ
<laughs> อันนี้ไง สีเขียว อันนี้ครับ เอฟ ซี ครับ
บ้านมาเลย
รังมดแดงครับผม นู่นมีเยอะมากเลยครับข้างบนนั่นนะ เดี๋ยวว่างๆน้องเจ้ากับแม่บัวจะมา อันนั้นดอกตอนจำปา เอฟ ซี ดูสิครับ บ้าคืองามแท้ ไป คุณแม่ไปยืมเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
ที่ไหน
นั่นแหละจะยืมตรงนี้แหละ
ตรงไหน
จ้า มองมาด้วย
ผักหวาน
โอเค เห็นไหมครับ
แม่หา แม่หาไม่เจอ
จ้าหาไม่เจอเลยจ้า คุณแม่เจออะไรบ้างล่ะครับ อันนี้นี่นี่นี่
จ้ะ
อืม
อืม อืม
ขยับไปโลด
คุณ คุณไปลูกนั้นไหมแม่ไปถ่ายทางนู้น จะได้สว่าง
สว่างไหมครับนี่ สว่างปะ ฮะ
เอายัง
เอาแล้ว
เอากี่ลูกเอากี่ท่าอ่ะไออีก หันมา เอาไม่ไหวติง กด
แป๊บหนึ่ง อ่ะถ่ายรูปให้น้องจ๊อบหน่อยสิจ้า ถ่ายแล้วบ่
อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งสองสาม โอเค
ถ่ายแล้วจ้าคุณแม่คุณพ่อจะเดิน
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
โอเคครับ
ไม่
เอฟ ซี ครับสวัสดีครับได้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย